สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล วันนี้พาผู้ชมมารับชมเจ้า รถแทรกเตอร์หรือว่ารถไถครับโซลิดนะโซลิด110ทำทางครับทำทาง เอาดินแน่นๆมาปูทางนะเพื่อที่จะ เอารถดำ10 ล้อเข้ามา ขนเอาดินออกไปให้ได้ครับ โอ้ ไม่ค่อยได้เจอการทำงานของเขาเท่าไหร่นะเจ้าโซลิดนี่ปกติก็ ไม่ค่อยได้ดันดินครับรับหน้าที่ ทำทางนะทำทางให้10 ล้อ ข้างล่างเนี่ยเป็นดินเหนียวครับก็เอาดิน กึ่งลูกรังมาปูหน้า ให้10 ล้อวิ่งได้ โอ้ ตามไม่ทันครับ <laughs> รถใหญ่เนี่ยวิ่งไวมาก โซลิด110ปัจจุบันก็ น่าจะเป็นยันมานะนำเข้า มาขาย ก็เป็นรถ แทรกเตอร์หรือว่ารถไถของน่าจะเป็นแบรนด์ อินเดียนะผู้ชมนะอินเดียครับแต่ว่าก็ ค่ายสีแดงนะครับหรือว่ายันไม้นะเขาเอามาขาย พื้นที่ค่อนข้างแคบนะผู้ชม <laughs> ถ้ากองกว้างจะวิ่งตามอยู่นะ เดี๋ยวมุมนี้เราก็รับชมเจ้าฮิตาชิกันด้วยแล้วกันนะครับ ฮิตาชิ ZX 200-1 นะ ตักใส่ข้อเกษตรครับ <laughs> ค่อนข้างที่จะ ยกบูมอาร์มสูงเหมือนกัน แต่ว่าก็ได้สบายครับด้วยความที่เขาเป็น200อ้าว มาละเจ้าพระเอกเจ้าโซลิด คลิปนี้ตั้งใจที่จะถ่ายเขาครับ <laughs> เป็นงานบอๆของเขาครับไม่รู้ว่าจะถ่ายยังไงนี่ นี่ก็เป็น บริเวณหน้างานโดยรวมนะคุณผู้ชมนะเขาก็ เหลือแต่ ใจกลางนะครับไม่เยอะ ใจกลางก็เหลือประมาณสัก 20% ได้มั้งครับของหน้างาน ก็จะหมดแล้วล่ะ อ้าวปลาแกรูดกลับมาแล้ว เสียงเครื่องยนต์นี่ดังนิ่มครับดังนิ่มนวลเลย ไม่รู้ว่าใช้เครื่องของอะไรนะ ข้อมูลผมค่อนข้างน้อยครับแทบไม่มีเลย สำหรับรถแทรกเตอร์รุ่นนี้นี่ ดินมันก็เป็นดินเหนียวครับ รถไถนี่ดันไม่ไหว ถึงจะเป็นรุ่นใหญ่ก็ตามนะครับดันไม่ไหวจริงๆ อ้าว น่าจะหมดงานป่าแกแล้วครับน่าจะไป เกลี่ยดินทางอื่นแล้วก็คือไปทำทางให้ทางอื่นนะคิดว่า โอ้ วิ่งไปวิ่งมาครับบางทีก็ตามวิ่งตามไม่ทันนะ <laughs> อ้าว รับชมกันต่อคลิปหน้า EP หน้าแล้วกันครับสำหรับเจ้าโซดิต110ก็ทำเป็นคลิปสั้นแล้วกันเนาะ ก็ FC ถามหากันครับก็เลย <laughs> มาถ่ายให้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาแล้วครับ